แล้วก็เรียกได้กันแหละหลานไม่ใช่เปะเนาะ นะจะเรียกขวัญแน่น ว้ายมาสายขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว ในยายเท้าขอให้ ได้ให้ศีลเด้อได้ผูกขวัญ ผูกขวัญให้ใหญ่แห่งนี้เนี่ยแกขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวนี่อ่า อ่าเห็นมา อ่าวันนี้วันดีคืนดีจะเรียกขวัญให้แม่ใหญ่แห่งเด้อ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศสันตุเด้อเคราะห์โศกโรคร้ายความเจ็บความไข้ก็หายออกไปเด้อไปอยู่ตะวันตกนกนอนนู่นเด้อเออไป ไปนู่นอยู่ตะวันตกนกนอนนู่นเคราะห์โศกโรคร้ายความเจ็บความไข้อะไรก็ไป อ่าทีนี้เด้อ เรียกขวัญ เรียกขวัญก็ตะหมวดหมวดที่หนึ่งตะหมวดขวัญเอาไว้เด้อ อ้าว ขวัญแม่ใหญ่แหงเอ้ยมากู มาเข้าโค้งอย่าลาบมาเข้าคาบอย่าถอยสิบอื่นหมื่นปีอย่าไปไกล มาอยู่ในเรือนขายเขามาอยู่ในเหล้าขายของ ตกน้ำจีตามงมตกตมจีตามหาแต่ขวัญแม่ใหญ่แหงเอ้ยมากู อย่าข้ามภูเขาเขียวอย่าเหลียวหาใคร อย่าลมใหม่ต่างเรือนอย่าเอาเดือนต่างไตอย่านอนความกินน้ำลายอย่านอนหงายกินน้ำน้ำค้างอย่าไปอยู่ในน้ำเป็นเพื่อนป่าอย่าอยู่ไปอยู่ในนาเป็นเพื่อนเขามาอยู่ก็ลูกก็เต่ามาอยู่ก็ลูกก็หลานมาอยู่ก็พี่ก็น้องมาอยู่มาอยู่ซุ่มกกขยอมาอยู่ซุ่มกอขยองมาอยู่ มาอยู่กับพี่กับน้องเด้อความไม่ใหญ่แหงเอ้ยมากู แม่ใหญ่แหงเจ็บไปก็ให้แม่ใหญ่อองฉักไหวแม่ใหญ่อองเจ็บไปก็ให้แม่ใหญ่แหงฉักไหวชักกันไหวยังเครือถั่วอยู่กันไหวกันยังเครือมานพันกันไหวยังเครืออ้อย ยังเครืออ้อยจะผูกมือซ้ายเอาขวัญมาจะผูกมือขวาเอาขวัญไหวขวัญแม่ใหญ่แหงเอ้ยมากู แม่น้ำคงคามหาสมุทรแม่น้ำสุดก็อย่าสุดเด้อขวัญแม่ใหญ่แหงเอ้ยมากู อ้าวอ่าไม่หายที่นี่ไปนะพรุ่งนี้ก็เดินได้แล้ว